อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
รองเท้า
รองเท้าบูท
ใช่
ใส่ตอนไหนไว้ใส่ตอนไหน
เอาไว้ใส่ตอนฝนต
ไว้ใส่ตอนฝนตกอ้าวเขากากบาทตอนฝนตกอยู่ไหนกากบาทเร็วๆเอากากบาทตอนฝนตกเลยกาใส่ตรงนี้
ก นี่ไง
โอเค ใช่หรือเปล่า
ใช่เก็บสีเหลืองมาสีเหลือง
สีอะไรนะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไร
เย็นโหลสีเหลือง
นี่เราสีเหลืองเอาระบายไป
ทำไมไม่พูดกับหนูด้วย
ระบายให้สวยๆนะลูกนะ
มันแต่แต่มันไม่ได้ใช้ได้ค่ะ
ไหนถึงไหนแล้วสีอะไรเมื่อกี้นี่
ฮะ
สี
สีมันเหมือนแดงๆเหรอ
เมื่อกี้สีอะไรหนูระบายสีอะไรเมื่อกี้
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษ
มัน กรีนสีเขียว
กรีนสีเขียวเอาต่อไปจะหนูจะระบายอ้าวสีอะไร
สีแดงค่ะ
สีแดง
เด้สีแดง
โอเค ได้ไม่อัน
เฮ้ยค่ะจริงๆมามาก็เด็กขับเหมือนกัน
รหัสเหมือนกันโยง
ต้องกลัวหรอนะ
อันไหนเหมือนกันโยงอ้าว
ยุงเหมือนกัน บาเช
โยง
ล อันนี้มาเกมฉ่ำเหรอ
อ่ะมาอันนี้อะไรไหนแมงปองแมลงป่องลูก
แมงปอง แมงปอง
แมลงป่องลูก เอาเหมือนตัวไหนแมงปองเหมือนตัวไหนแมลงปองเอาโยงไป
อืมนี่ไง โอเค
โอเค
เด้งกล่องเด้งป่องเด้งป่อง น้องเราไปไม่เห็นจะเปิด
โอ
ไม่เขียวไหม
้